แค่จับกล้องอย่างเดียวพอ อันนี้คือถ่ายแล้ว
ดู เดี๋ยวจะให้ไว้ของแบบฝึก ซ้อมให้คล่องเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวจะไปตรวจคะแนนสอบกัน ครับพร้อมเตะมา ครับพร้อมเตะมา ให้เอาไขว้ก่อนนะแล้วออกไปอย่างนี้ ปั๊บ ปัง ปั๊บ ปัง ครับ ปัง ปั๊บ ปัง ปั๊บ ปัง จับอีกการหนึ่ง ปึ๊บ
ขานี่ต้องใช้ตาย
ที่ไม่ทะลุ แล้วหมุนแล้วแทง แทงบริเวณเป้าไว้นะ ดูนะดูก่อนนะดูก่อนนะ ที่ไม่ทะลุที่ไม่ขาดไม่ขาดแล้วก็แทงเข้าไป เข้าใจนะ ฝั่งนี้ก็คือที่ไม่ให้ขาดแล้วหมุนแล้วแทงเข้าไป ตรงที่ไม่ทะลุเลย ทะลุหมายถึงว่าให้ผ่านออกไปเลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้เลยอ่ะ เข้าใจป่ะ อ่ะ อย่างนี้มา
อาจจะจุกก็เป็นได้ เอามา